เขตในตัวอำเภอนะครับเนาะ เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันทุกท่านนะครับเนาะ ฮะ พี่ป๊อกอะไรทาย นมัสการครับพระอาจารย์กี่พรรษาครับ
8 พรรษา
8 พรรษา
4
4 8 กับ 4คุณพุทธเนี่ย 8 4เนาะ ยังไม่ถึงนะ
หลวงปู่ครับ8 กับ 4 พรรษาครับหลวงปู่
8 พรรษาปู
8 กับ 4 พรรษาครับ
กับ 4 พรรษา
ครับ
โมทนาบุญทุกท่าน วัดไหนครับ
อยู่วัดสุภาพครับ ไกลครับ
อ๋อไกลจากที่นี่ครับหลวงปู่
ไกลจากที่นี่อยู่ครับ
มาที่
อ๋อมาธุระร้าน
อ๋อมาร้านมาเจอหลวงปู่ครับ
ครับมาเจอหลวงปู่
นะ พวงมาลัยพวงมาลัยพวงมาลัยดอกไม้
ถวายทีละคน
ขอถวายกำลังใจให้หลวงปู่นะครับขอให้ถึงพระนิพพาน
ผมไปจากนะครับ
ครับ
นี่อะไรครับ ยาครับ
จับไว้นะครับแม่จับเด้อยกไม่ได้จับไว้นะครับ
ไว้นะครับแต่หรือจับไว้นะครับของที่จะถวายนะครับผม ถ้ายกได้ให้ยกนะครับ ถ้ายกไม่ได้ก็มือ